เนี่ยฮะเป็นบริเวณ สระนะครับ ของใครก็ไม่รู้นะครับ ผมก็จะใช้ลำนะครับ แล้วก็พวกเหมืองครับ ตกแถวนี้เพราะว่า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องทุกท่านนะครับผม JayLarnYay ครับผมวันนี้ก็มาตก หาที่ตกชิงหลิวนะครับ ซึ่งเราก็เจอนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะเป็นบริเวณ สระนะครับ ซึ่งของใครก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเจ้าของมานี่ก็แต่เรามีที่หลบนะเนี่ย เห็นคลองตรงนี้ไหมเราก็จะไปหลบ จะย้ายของไปหลบไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เนียนๆนะครับ ก็ถ้าไม่มีใครมาก็เสร็จเรานะครับไปเดี๋ยวเราไปถางที่ตกกันเลย อันนี้เตรียม เนี่ยเตรียมมีดมาด้วย เดี๋ยวจะมาถางที่ตกกันนะครับผม หมายวิ่งหมายวิ่ง เนี่ยตรงนี้เป็นบริเวณมุมนะครับ นี่ หญ้าขึ้นเต็มเลยครับ ตรงนี้ดูเหมือนว่า น้ำ จะออกจากสานี้นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้นี่ผมมาเซอร์เวย์รอบหนึ่งนะ ผมเห็นแล้วแบบ เฮ้ย มันต้องโดนว่ะ ก็ถ้าไม่เจอใครนะก่อนนะ ก็อาจจะได้โดน เนี่ยหลังจากที่ <laughs> โอ้โหลงไปลื้อนะครับ เนี่ยก็มีแผลมีอะไรนะครับ ก็ทั้งตัวนะครับบอกเลย <laughs> เปียกทั้งตัวนะครับ เพราะว่าสระที่นี่คือมันจะ แทงลึกนะครับ คือลงลึกอย่างเดียวมันไม่ได้มีขั้นมากมายนะครับ มีก็มีนิดหน่อยครับ มีให้พอยืนนะครับตรงนั้นก็จะไหลลงไปเลยนะครับ ดีนะครับเจ้าของไม่มาเนี่ย ตอนนี้ก็ทำการรื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปตั้งอุปกรณ์แล้วก็ลองตกกันดูเลยว่า ถ้าไม่อ่อยเลยนะครับ ไม่อ่อยคือประมาณว่าเราไม่ ทิ้งเหยื่อไว้บอมเหยื่อไว้เลยนะครับ แบบว่า อ่อยนิดหน่อยก็คือ ตกเลย เรามาดูกันว่านะครับ จะเป็นยังไง ไป ครับตอนนี้ก็ ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> เหลือเวลาตกอีกประมาณน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ40กว่านาทีนะครับ ก็ผมก็จะใช้ลำนะครับ แล้วก็พวกเหมยนะครับ ตกในวันนี้เพราะว่า ด้วยความอยากลองนะครับ แล้วก็เคยได้ยินเขาพูดมาว่าถ้าเป็นหมายธรรมชาติที่ปลาแบบนี้เหยื่อหอมน่าจะเข้าดีกว่านะครับ จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ โดย จะให้เหยื่อตัวนี้นะครับ เยอะกว่า ก็ประมาณ3 ต่อ 1นะครับ ผสมกันเลย หอมมากเลย แบบเป็นขนมปัง โอ้เหี้ยอันนี้โง่ครับ เลือดไหลเลย นี่ลำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราจะใช้หน่อยเดียว เนี่ย อันนี้คือแบบว่าอ่อยมือนะครับ
มึงไม่กลับก็พ่อใหญ่แล้วอ่ะ ไม่กลับก็พ่อใหญ่อะ ไม่เอาอะเดี๋ยวจะไปโดนระเบิด พ่ออยากกินนม นมปัง
ครับหลังจากที่ตกไปสักพักนะครับ ไม่มีแม้แต่ทุ่นจะขยับนะครับ แต่ว่าผมอ่อยมือก็คือโยนเหยื่อเข้าไปนะครับ มันก็มีปลาเล็กมาตอดนิดๆหน่อยครับ แต่ว่าปลาเล็ก จริงๆ ถ้าปลาเล็กเยอะเนี่ยมันต้องตอดเหยื่อแล้วทำให้ทุ่นแบบว่า โซซัสโซเซแต่อันนี้คือไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เดี๋ยว ผมจะมาลองตกวันอื่นๆอีกนะครับผม วันนี้ก็เปิดหมายก็ ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็ เดี๋ยวเก็บของเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านแล้วครับผม ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ